ขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับรายการ A.B.M TV กันอีกแล้วเช่นเคยวันนี้อยู่ผมมังกรนะฮะกับเกม Dragonball Dokkan Battle Serve JP วันนี้เราก็จะมาตามหาโกฮัง LR อีกตัวหนึ่งให้มันจบที่นี่ถ้าได้เพิ่มอีกตัวหนึ่งก็จะได้การันตีอีกตัวหนึ่งแต่ว่ารอบนี้เราจะได้3ตัวภายใน 1,000 เพชร ก่อนอื่นเราไปเปิดของเรียกน้ำย่อยอย่างของฟรี 30 ปีการันตี SSR 2 ตัว แต่เห็นแล้วบอกเลยว่า มันมีคนได้ LR 4 ตัว อันนี้อันเดียว LR ออก 4 ตัว ไม่ยังโหดทำด้วยอะไร มาดูกันว่าผมจะได้อย่างเขาไหมอะนะ อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะได้ไหม อันนั้นเขาได้ LR 4 ตัวเลยนะ โกคูซูเปอร์ไซย่า3สามัดดื่มชาไอเราก็รีบซะด้วย มันเยอะอะเนาะ ได้นาตูมาตัวหนึ่งถามว่าอยากได้ LR ตัวที่2เขาบอกการันตี SSR 3 ตัว 4โอ้ได้4 ตัวไม่ได้ LR สักตัว LR มาหน่อย คนอื่นเขาได้ LR กันเป็นกระบุงเราจะไม่ได้สักตัวเลยเหรอ เรียบร้อยฮะ LR โกคูซุปเปอร์ไซย่าโรเซ โอเคได้มาตัวหนึ่งขออีกตัวได้ไหมอย่าหนึ่งบอกอย่าโลภเกินไปค่าให้เองแล้ว LR 1 ตัวซุปเปอร์ไซย่าโรเซ มันเก่งไหมอ่ะไม่เคยใช้เหมือนกัน อ๋อตัวนี้ใช่ไหมตัวนี้เก่งจำได้ตัวนี้เก่งตี2หนด้วย เก่งเก่งเก่งตัวนี้เก่งจำได้มีคนใช้เยอะเป็น leader คืออะไรไม่ได้อ่านแต่จำได้ว่าเก่ง คิบวก3คุณพี่คีทันทีพี่คีบวก3เนี่ยนะ เอาเวกแล้วคีบวก400โอ้โหแรงนะไม่จำกัดประเภทด้วย120โอเค not bad เป็นบอส ไม่น่าเข้าคอมอะไรได้มั้งเนี่ย อันนี้ LR ไม่น่าเข้าคอมอะไรได้เนี่ย คอมอย่างเดียวคอมฟิวเจอร์ แล้วก็ซุปเปอร์ไซย่า ชาวไซย่าเพราะมันอยู่ในร่างโกคู บอสอันนี้ได้ Attack บวก 10% เข้า comp เดียวได้คือ comp เท่าที่ดูคือ comp เดียวที่เข้าได้จริงๆมี comp เดียวคือ comp ซุปเปอร์ไซย่า comp บอสประจำดา comp บอส แล้วก็ comp ฟิวเจอร์ แต่ถ้าเป็นซุปเปอร์ไซย่าแล้วเป็นฟิวเจอร์ แล้วก็เป็น ต้องเลือกเหรอ comp ตัวร้าย ไม่ก็ซุปเปอร์ไซย่ามันได้ใน2 comp ได้แค่นั้นจริงๆ มาลุยของจริงกันดีกว่า4โลเท่านั้น โลที่1มาดูกัน เหมือนจะดีดีไหม ไม่ดี ผมไม่ใช่หน้าตู้ยังจำได้ ถ้าหน้าตู้เซนโอต้องออก ไม่ใช่โกฮังแน่นอน โจมันบู มีแล้วเรามีนายแล้วตัวหนึ่งหรือ2ตัวไม่รู้จำไม่ได้แต่มีแล้ว โอ้มาเงียบๆอย่าบอกนะฟิวชั่น มา โปตาร่า บลูด้วยเหรอ อ้าว มีงานหยาบแต่ประเด็นคือตัวอะไรนั่นแหละมาลุ้นกันดีกว่า ตัวอะไรหนออะไรจะมาจุติไอในไอดีค่า อ๋อไม่ใช่ เอ้า LR เฉยไม่มีกระพงกระพริบไม่มีอะไรเลยอ๋อ โอเคตัวที่2 yes นายทำได้ดีมาก yes LR ออก1ตัว ถือว่าทำได้ดี ลีลินมาตัวเดียว1 3ไหม ไม่น่า4ไม่ถึง มันช้าเกินมันหน่วงนานเลย โกเทนคูสมีแถมไหม โกฮังฟิวเจอร์ โอ้โหโกคู ร่างอะไรก็ไม่รู้อ่ะไม่เคยใช้ อ๋อร่างนี้ไม่เคยเห็นหน้าปกเต็มๆไงมีอยู่ จำได้มีอยู่ อันนี้เอาไปปลดเส้นทางเพิ่มได้ เพราะมีแล้วตัวหนึ่ง หรือ2ตัว น่าจะ2ตัวนะ ถ้าจำไม่ผิด นะฮะ โลสุดท้าย มา ออกครับ เนว โกฮัง โกฮัง ทั้งฟิวเจอร์ เบจิต้าว่ะ โอ้ หมดแล้วฮะ เพชรที่ดองไว้200หมดไปที่เรียบร้อยแล้ว เรามารับกันดีกว่า ก็ ผลประกอบการค่อนข้างดีนะ ค่อนข้างดีเลยทีเดียว 200 เราจะเอาไปแลกตัวที่ เรา ไม่มี มันก็ไม่ใช่ เพราะเราหวังโกหังฮะ อ๋อ ตู้เต็มใช่ไหม เดี๋ยวผมไปแลกนอกลอกนอกก็ได้ไม่เป็นไร โอเคครับผม สำหรับวันนี้ก็ถือว่าดีนะ ดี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  ได้มาเยอะเลยล่ะ อย่าง UR ฟ้าใช่ไหม UR ฟ้าก็ได้เพิ่มมา ก็ นี่ อันนี้ ปลดเส้นทางไปยัง ปลดไปแล้วช่องนึง เราสามารถปลดได้อีกช่องนึงก็ปลดไปเลยสิครับ รออะไรล่ะ อย่าไปหย่อง คนละตัวเหรอ มันคือไอ้นี่เหรอ ว่าขายไก่ตัวเบิ่มเลย ไม่ใช่ อ๋อ โอเค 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 ลืมไปว่ากดไอ้นั่นเอาไว้ โอเค โอเค ลืมของจริง ก็ว่าอยู่ นี่ไง ลืม กดไปเลย ช่องบน ทีนี้ก็เก่งละ เก่ง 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 พอ ไว้ตู้หน้ามั่ง สำหรับวันนี้ถ้าใครชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ชอบมากลืมกด Subscribe ผมด้วย แล้วไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ